สวัสดีครับพี่น้อง เบิ่งมันสำปะหลังคือเก่าครับ หลังจากฝนตกต่อเนื่องหลายมื้อ บ่ได้ออกมาเบิ่งหลายมื้อพี่น้อง หลายมื้อหลายเว็นแล้ว บ่ได้มาส่องเบิ่งนะครับเนาะ ฝนก็ตกต่อเนื่องครับ ก็เลยมาส่องเบิ่ง โอ้ย หัวกะ เบิ่ง ต้นโคนต้นหยังมันแล้วพี่น้อง แถวนี้มันหงำ หงำป่า เพราะข้างๆ เป็นป่า ต้นไม้หงำ ข้างในพุ้นกะสิไคแหน่อยู่ดอก ก็มีหัวอยู่เนาะ พอมันลมพัดโคน เงาโคนแถวนี้มันป่า แต่ก็เป็นหัวอยู่ดอกพี่น้อง หัวมันบ่ใหญ่แถวนี้ เพราะว่ามันหงำอะ นี่ป่าก็หลาย กลางๆ พุ้นก็สินั่นอยู่ดอก พาเบิ่งกลางๆ พี่น้อง พาเบิ่งเข้ามาข้างใน อู้ย ฝนตกจืนคัก จืนคักพี่น้อง พุ้นน่ะ ฝนตกแฮงตัวคัก หึมคัก พาเบิ่งข้างใน เนี่ย อู้ มาเบิ่งหัวตรงข้างในพี่น้อง เป็นไง โอ้ พี่ หัวกะสิมีให้อยู่ดอกเนาะ คน ลองมันคือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง มันบ่ได้มาเบิ่งโดนพี่น้องครับ มาอัปเดตสวนมันสำปะหลังให้พี่น้องเบิ่งครับ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งสวนมันสำปะหลังอ้ายแสน ฝากพี่น้องส่ำนี้แหละครับผม คลิปนี้ก็ได้ พ้อกันคลิปหน้าพุ้นละ คือเก่าพี่น้อง ลาพี่น้องมาส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ